กำลังจะเข้าสู่นาทีที่ 70 นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนำคู่แข่งอยู่ถึง 3 ประตูต่อ 0 นะครับ กินเต็มๆ ชิวๆฮะแมตช์นี้นะครับ บอลออกข้างเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทุ่มบอลหายวับไปกับตาไปอยู่ไหนวะนา <laughs> ซาร่าไม่ใช้เท้าเล่นบอลครับ อุ้มอยู่นั่นไงล่ะจ้า <laughs> นี่มันอะไรครับเนี่ย <laughs> บิสเกอร์เลอร์แล้วก็ไม่ได้นะครับมาเอายังไงดีหนอ เลี้ยงไปก่อนแล้วกันนะครับผมนี่มันลักบี้หรือ eFootball จ๋าหรือว่ามันจะเป็นสกิลพิเศษใหม่ hand dribbling 360 องศา เลี้ยงบอลวนไปวนมาเหมือนเราอยู่ในรายการก็มาดีครับ <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็วิ่งเข้ามาเต็มที่แต่เอ้าโดนบล็อกครับ ไม่สามารถแย่งบอลได้ เหมือนมีพลังงานบางอย่างซาร่าก็งงนะตัวเองไม่รู้จะทำอะไรดีฮะตัวมาทำอะไรที่นี่ หรือว่านี่มันคือโหมดใหม่ แล้วที่นี่คือที่ไหน แล้วฉันเป็นใครโอ้หนอ <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็แย่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ากติกาฟุตบอลเนี่ยนอกจากประตูและซาร่าแล้ว คนอื่นห้ามใช้มือครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะแย่งคุณต้องใช้เท้าแย่งครับผม <laughs> ซาร่าบอกตุรอเวลานี้มานานแล้วจ้ะรอเวลานี้มานานแล้ว อยากให้ลอกเก็บความทรงจำนี้เอาไว้ครับ ยิงได้ไหมยิงได้ไหมกดยิงแล้ว กดวิ่งแล้ว กดยิงสิกดยิงสิครับ วนไปวนมามึงไปเล่นที่บ้านเลยไปเล่นคนเดียวเลยป่ะโอ้โห พี่กอกูเลิกกูยอม <laughs> เวียนหัวครับไม่ยิงสักทีหนึ่งวนไปเวียนมา เกิดอะไรขึ้นครับ วนให้เวลาหมดไงจ๊ะเอาละครับ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับเหลืออีกแค่2 นาทีครับบังโมโอ้โหเท่จริงเชียวโมเมดซาร่ากำลังจะสร้างปาฏิหาริย์ในวงการฟุตบอลวงการอีสปอร์ต eFootball ครับผมเขาจะทำการทุ่มบอลเข้าประตู เอายังไงดีเอาละฮะทด2 นาทีกดยิงแล้วนะจ๊ะกดยิงแล้วนะจ๊ะอ้าวทำไมไม่ยิงวะทำไมไม่ยิงวะไม่ยิงก็อุ้มบอลเข้าประตูไปเลย <laughs> อาจารย์เป่าจบไปเลยรำคาญ <laughs> เกิดอะไรขึ้นไม่รู้หรือว่าเป็นโหมดใหม่ แต่ที่แน่ๆแค่อยากให้คลายเครียดครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับผมมันก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะขอบคุณคุณทักด้วยนะครับที่ส่งคลิปมาให้นะครับผม
Six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.